สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักนะคะครึ่งเดือนหลังนะ มิถุนายนนะคะของชาวธาตุลมค่ะชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีมิถุนค่ะตุลแล้วก็กุมเนาะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุนตุลกุมในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปค่ะจะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงเนาะขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะไม่ว่าณปัจจุบันสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นอะไรกันเนาะโอเค เดี๋ยวไปดูไพ่พลังงานหลักกันค่ะ ขอไพ่ให้พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะคะ เป็นอะไร มี8ถ้วย8ถ้วยคือไพ่ของคนที่ห่างกันนะไม่ค่อยได้คุยกัน นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่แบบมีใครสักคนหนึ่งอยู่ห่างกับเราไม่ค่อยได้คุยกับเราไม่ค่อยได้สื่อสารกับเราความสัมพันธ์ที่ดำเนินไป อยู่ในจุดหนึ่งแล้วมีความรู้สึกว่ามันไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้ มันจำเป็นต้องแยกมันจำเป็นต้องห่างนี่คือเคสที่1เคสที่2คือความสัมพันธ์ของคนเก่าที่หายไปแล้วแล้วกลับมา มีคำว่าคนเก่ามีคำว่าหายไปแล้วกลับมาสถานการณ์นี้เป็นประมาณนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขา หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรากับคนเก่าของเราในขณะที่มีอีกคนนึงอยู่หรือเขามีเราอยู่แต่คนเก่าเขากลับมาก็ได้เป็นสถานการณ์ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกัน นะคะ ว่า8ถ้วยของธาตุลมจะเป็นยังไงนะ ขอไพ่ให้รูปแบบความสัมพันธ์นะฮะสถานการณ์นะของธาตุลม ความสัมพันธ์นี้มีอุปสรรคแน่นอน ไม่ง่ายนะคะรู้สึกอะไรหลายๆอย่างมันผ่าน มาไม่ง่าย บางท่านมีภูเขาเข้ามาข้องเกี่ยว มีไพ่ แมวเทนเนาะแล้วก็ไพ่ฟ็อกซ์ความสัมพันธ์ที่ เหมือนมองเผินๆแล้วดูเหมือนไม่มีอะไรอะแต่จริงๆมีอะไรอยู่ในนั้น ดูเหมือนจะโอเคแต่ก็ไม่โอเคซะทีเดียวอะไรเงี้ย สถานการณ์ในความสัมพันธ์ ใช่ Wife บางท่านข้องเกี่ยวกับคนมีครอบครัวแล้วเบื่อบางท่านเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเลยก็ได้ มีการเปลี่ยนแปลง อ่ะมาดูกัน ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์หน้าตาดีๆมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ สู้แล้วชนะสู้เราได้มาแต่ถ้ามัน worst case มันคือความสัมพันธ์ที่ไปเจอคนที่ไม่สมเจอคนที่มีเจ้าของเจอคนที่ไม่สามารถรักกันได้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเราต้องการการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาถ้าเราคุยแล้วไม่ได้คบเราจะคุยเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้ แต่ว่ารู้สึกเหมือนความสัมพันธ์มีเรื่องราวของอุปสรรคบางท่านอาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของระยะทางเราอยู่ที่นี่เขาอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยแต่บางท่านก็เป็นอุปสรรคในเรื่องของการที่เหมือนความสัมพันธ์มันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดยังมีคนใดคนหนึ่งคาราคาซังอยู่อีกความสัมพันธ์นึงอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ รอการเปลี่ยนแปลงรออะไรหลายๆอย่างที่มันเข้าที่เข้าทางอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าธาตุลมจะเป็นยังไงนะ ถ้าเป็นหน้าไพ่ที่ดีคือได้ลงเอยแน่นอนอะสภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมพลังงานหลักถึงขึ้นมาเป็น8ถ้วยเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเพราะอะไรนะฮะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอะธาตุลมคุณรู้สึกไงกับเขาคะ World Wheel of Fortune สองถ้วย เหมือนหากันเจอ Magician และไพ่5ดาบ แล้วมีเด็กถือถ้วยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอะธาตุลมคนคนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Fool เขารู้สึกยังไงกับคุณ มี The Fool มี Hierophant สี่ถ้วย 10ไม้ 10เหรียญ เดท ไพ่แถวบน <coughs> ไพ่แถวบนค่ะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ ไพ่แถวบนค่ะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณเนาะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะไพ่พี่ไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อย่างแรกชาวธาตุลม เอาเวอร์ชันความสัมพันธ์แบบ คนมีคู่ก่อน ไปเจอคนมีคู่ เรามีคู่อยู่แล้ว หรือเขามีคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอะจากในหน้าไพ่ที่เห็นนะ เพราะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่คนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มเราได้ เหมือนคนหากันเจออะไรหลายๆอย่างคุยกันรู้เรื่อง เหมือนแบบสวรรค์ส่งมาอะไรอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือส่งมาอะไรหลายๆอย่างส่งมาแต่แบบส่งมาให้รักแต่ไม่ได้ส่งมาให้อยู่ด้วย อะไรแบบนี้ <coughs> ซึ่งตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าทำไมมันจะต้องมีโมเมนต์แบบนี้ เพราะว่ามันมีจังหวะที่มีการห่างหาย มันมีความรัก มันมีความรู้สึกที่ดีให้กันนะ แต่มันมีความแบบ อีโก้บางอย่าง ตัดบท บางอย่าง อีโก้บางอย่างทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ตลอดต่อเนื่อง แล้วแบบ มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่ามันน่าเสียดายจังที่แทนที่มาเจอกันแล้วจะได้อยู่ด้วยกัน แต่แบบสุดท้ายมันก็ต้องแยกมันก็ต้องห่าง ซึ่งในส่วนของตัวเขาเองอะค่ะ อยู่ในจุดที่เหมือนเขาก็อยากเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ของเขาที่มันมีเรื่องราวแห่งความ toxic แต่เขามีความรู้สึกว่าถึงมันจะ toxic แต่เขาก็รักก็วางคนของเขาไม่ได้หรือมันอาจจะเป็นตัวคุณเองที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย แบบเสียดายที่มาเจอกันช้าอะไรเงี้ย ทั้งๆที่คนคนนี้ก็รู้สึกดีกับคุณ ตอบโจทย์คุณได้ และในส่วนของตัวเขาก็เสียดายเหมือนกันที่คุณไม่โสดแล้ว มันก็เลยทำให้ปลายทางในความสัมพันธ์รู้สึกว่าเอ้ยยังไงมันก็ต้องจบแหละ เพราะมันไปได้ไม่สุดทาง ถึงแม้จะเจอคนที่เติมเต็มกันได้ อะ ในส่วนตัวของคนโสด ส่วนตัวของคนโสดเนี่ย มันเหมือนมีปัญหาเรื่องระยะทาง มีปัญหาเรื่องระยะทาง เขาอยู่ที่นี่เราอยู่ที่นู่น อะไรอย่างเงี้ยว่าไปนะคะ ซึ่ง ถึงแม้จะรู้สึกดีกันขนาดไหน มันมีจังหวะที่ ทำให้ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันมากกว่าได้อยู่ด้วยกัน ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันมากกว่าได้เจอหน้ากัน มันก็เลยรู้สึกความสัมพันธ์มันมีปัญหาเนาะ มันมีอุปสรรคเนาะ อาจจะต้องใช้เวลา ในส่วนตัวเขาเองอะค่ะ ค่อนข้างโฟกัสไปที่เรื่องของการ อยากเจอนะ แต่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆเดินไปเรื่อยๆก่อน เอาไว้ถึงเวลาที่ ตัวเขาสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ดีกว่านี้ งานไม่หนักเท่านี้ ภาระไม่เยอะเท่านี้ การเงินดีกว่านี้ ดูแลครอบครัว ของตัวเองได้ดีมากพออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยพัฒนาความสัมพันธ์อีกทีก็ได้ประมาณนั้นน่ะนะแต่เขาก็เหมือนแบบกึ่งๆชั่งใจรอแบบคุณจะรอไหวไหมคุณจะโอเคหรือเปล่า แล้วก็พี่พูดไว้ในส่วนของคนเก่าด้วยเนาะสำหรับ8ถ้วยที่ต่างถ้ามีคนเก่าวนเวียนกลับมานะ มันก็จะเป็นโหมดที่เหมือนแบบ เหมือนมันค่อนข้างได้คำตอบว่าการวนกลับมาของเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างถูกลิขิตไว้เหมือนยังไม่หมดวาระซึ่งกันและกันเนาะก็ทำให้ได้มีโอกาสวนกลับมาได้การวนเวียนกลับมาบางอย่างอ่ะมันทำให้เหมือนแบบ ตอบโจทย์ชีวิตคุณได้ในระดับหนึ่งอ่ะ ว่าเอ๊ะในความสัมพันธ์เนี้ย เรามองย้อนกลับไปถึงปัญหาเนาะว่าก่อนหน้านี้มันมีการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันการไม่เจอกันการแยกกันมันทะเลาะกันมันเพราะอะไรแต่รอบเนี้ยเหมือนแบบ มันจะมีการใช้สติมากขึ้นที่ผ่านมามันใช้อารมณ์ก็ยังมีความรู้สึกว่า คุณก็ เหมือนแบบ ค่อยๆศึกษาให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งแต่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนแบบ คุณและเขาอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันกลับมาแต่ไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่แบบนี้ได้ด้วยจากที่เห็นในส่วนตัวของเขาคนคนนี้เขาตั้งใจกลับมานะเหมือนตั้งใจกลับมาเรียนรู้มาศึกษาคุณใหม่อะไรหลายๆอย่างเนี่ย เขารู้สึกว่า ตัวคุณเองอะ อยู่ในโหมดที่แบบเขาคงต้องใส่ความพยายามเยอะๆอะกับความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าตั้งใจที่จะกลับมาพัฒนานะคะตั้งใจที่จะกลับมาพัฒนาหรืออาจเป็นตัวคุณเองกลับมาพัฒนาใส่ความสัมพันธ์นี้ นะคะ เขารู้แหละว่าสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณทำอะเพื่อเป็นครอบครัว เนาะเพื่อเป็นครอบครัวเพื่ออยากจะไปต่อในความรักความสัมพันธ์แต่พอไพ่ขึ้นสี่ถ้วยนั่นแปลว่ามันมีบางอย่างที่เขายังไม่พร้อมแหละในเวลานี้สำหรับตัวเขานะฮะยังไม่พร้อมยังมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณอาจจะต้องพิจารณาซึ่ง พี่มองว่าถ้าคุณสามารถเข้าได้ถูกทางความสัมพันธ์นี้มันยังค่อยๆไปต่อได้มันยังไม่จบทันทีแต่ถ้าเราปล่อยหมัดฮุกเร็วเกินไปอ่ะซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าเรากลับเข้ามาหรือเราต้องการคุยกับเขาเพราะเราต้องการเป็นใครในชีวิตเขาแต่เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดใจรับเรากลับเข้ามาหรือเปิดใจให้เราขนาดนั้น อันนี้อาจจะต้องระวังถ้าเราเดินเกมเร็วเกินไปมันก็จะเป็นอะไรที่สามารถทำให้เราอะ แทนที่จะได้ไปต่อมันก็ต้องพอแค่นี้ได้ให้เรามาระวังตรงนี้นะคะ อ่ะ ไปดูซิเขาจะคิดจะทำอะไรในความสัมพันธ์ไหม ชาวธาตุลม คนคนนี้เขาคิดจะทำอะไรในความสัมพันธ์ไหมคะขอไพ่หน่อยค่ะ มีไพ่สองดาบอะ เดี๋ยวพี่ปรับแสง สองดาบ Justice ค่ะ 10 ดาบ ถ้าไปเจอคนที่ไม่โสดอะพี่ว่าไปต่อยากเนี่ยปัญหาเรา 2-3 คน มันมีคนต้องเจ็บแล้วมันมีคนต้องไปแน่นอน Lovers และ8ไม้ ในความสัมพันธ์นี้ใครก็ตามที่ก้าวเข้ามาเนาะสุดท้ายพี่มองว่า มันก็จะได้มีคนได้รับการถูกเลือกแล้วมีคนได้รับการปล่อยซึ่งสถานการณ์เนี้ยมันก็จะกินอยู่ประมาณช่วงแบบ2อาทิตย์ถึง1เดือนนะจากในหน้าไพ่ที่พี่เปิดให้นะ ถ้าใครก็ตามในความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนบอกเลยว่า เดี๋ยวเรื่องมันจะดำเนินมาถึงจุดจบละ มันจะถึงจุดของการปล่อยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเข้าใจแล้วมันไปต่อไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณไม่โสดหรือเขาไม่โสดยังไงก็ตามเดี๋ยวมันก็จะถึงจุดจบ นะคะจากการที่เลือกไม่ได้ เคสต่อมาถ้าเป็นคนโสดพี่ มองว่ามันจะมีจังหวะความลังเลใจด้วยความที่มันมีจังหวะห่างกันน่ะ เราไม่ค่อยมีเวลาให้การต่างคนต่างไปโฟกัส เราไปโฟกัสเรื่องงาน เขามาโฟกัสเรา พอเราไปโฟกัสเขาเขาไปโฟกัสเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้เวลามันไม่ตรงกันพอเวลาไม่ตรงกันน่ะมันก็เลยทำให้เหมือนแบบอาจจะมีคำพูดมีการกระทำมีการแสดงอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ยากเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าอยากให้ไปต่อได้ง่ายๆเอาใจเขามาใส่ใจเราเราค่อยๆพูดค่อยๆคุยอย่าเพิ่งเร่งรัดในความสัมพันธ์ บางครั้งการคบกันมันอาจจะไม่ใช่เวลาแค่หลักเดือนเดือน2เดือนเราพัฒนาเลยมันอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นก็ได้ deadline ของแต่ละคู่มันไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นค่อยๆพิจารณาให้ดีแต่ถ้าในส่วนของคนโสดอะ คนโสดพี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่ง นี่เมื่อกี้คนโสดไปแล้วเนาะอ๋อ sorry คนเก่าจ้ะ คนเก่าอะ พี่ว่าจะมีความลังเลใจอยู่บางอย่างนะ สถานะในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีคนที่ได้ไปต่อกับคนที่พอแล้วเพราะว่าบาดแผลของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน มีทั้ง10ดาบมีทั้ง3ดาบบางเคสได้กลับวนมาหากันเยียวยาแก้ไขแต่บางเคสกลับมาเพื่อที่จะขอโทษ แล้วสุดท้ายก็ห่างไป พอรู้สึกว่าทนอยู่กับความสัมพันธ์เวอร์ชัน toxic ไม่ได้หรือลืมเรื่องเก่าไม่ได้หรือรู้ว่า สิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เราเป็นบางทีอ่ะมันคือสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ มันคือนิสัยสมมติบางคนโอ้ยเจ้าชู้ หรือบางคนเป็นคนขี้น้อยใจหรือบางคนเป็นคนที่ เหมือน ชอบมีพฤติกรรมการทำร้ายไม่ว่าจะเป็นทำร้ายทางกายทำร้ายจิตใจอะไรก็ว่าไปแต่มันเลิกไม่ได้เมื่อรู้ว่าเลิกไม่ได้มันก็ทำให้การมีชีวิตคู่มันเป็นไปได้ยาก แบบนั้น นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ควีนถือไม้ High Priestess Hangman สิ่งที่เขาตั้งใจคือเขาตั้งใจจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะ เด็กถือไม้ แต่แนวโน้มเนี่ย จะมีคนไม่ยอมไปนะ 9ถ้วย เจ้าชู้จริงๆนะ ถ้าใครเจอเคสเรา 2-3 คนคือเจ้าชู้จริงๆนะ อ่ะ ในบางเคสปล่อยไป แต่ในบางเคสอ่ะ มันจะมีการสื่อสารและดึงไว้ว่าอยู่ไปก่อนได้ไหม รอได้ไหม อยู่ในสถานะนี้ได้ไหม อะไรเงี้ย แต่ finally สุดท้ายมันอาจจะเป็นการรู้ได้ว่าอยู่ไป ถ้าเรา accept หรือยอมรับในการอยู่แบบลับๆแบบนี้ไปอะไรเงี้ย นั่นแปลว่าเรายอมได้ ยอมเดือนนึง 2 เดือน 3 เดือน เอ้า ยอมมาได้ครึ่งปีแล้วไปอีกสักครึ่งนึงจะเป็นไงอะไรไปอะไรเงี้ย ซึ่งมันต้องถามตัวเองดีว่าเขากำลังดึงเราเข้าไปสู่จุดที่เป็น10ดาบ เป็น3ดาบเนี่ย นอนเจ็บกอดกันกลมอยู่อย่างเงี้ย เราให้เราอยู่ในสถานะในค้างเติ่งแทนที่เราจะได้ไปเริ่มอะไรใหม่ๆ ชีวิตเหมือนอยู่ในสนามรบทุกวี่วันน่ะ มันโอเคจริงเปล่า ประมาณนั้น ได้พักกี่โมง อะไรประมาณเนี้ย เพราะคนนี้เจ้าชู้จริงๆ แล้วเอาแต่ใจตัวเองจริงๆ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์จะกลายเป็นแบบ เราจะรู้ได้เองว่าแบบ เอ๊ะ เราต้องถอยออกมาไหม เพราะว่า เหมือนที่ต่างเราไปเจอกับความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่แบบ ถ้าเขากล้าทิ้งคนของเขามาได้ แล้วอะไรที่จะเป็นตัวการันตีว่าเขาจะไม่กล้าทิ้งเราไปหาคนอื่น อะไรแบบนี้ แล้วถ้าเป็นคนโสดอะเนาะ ถ้าเป็นคนโสดหรือคนเก่า พี่รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ต่างคนต่างไปโฟกัสที่ชีวิตตัวเอง ด้วยระยะทางที่ห่างด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มีความอื่นๆอึมๆพอสมควร เอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ความสะดวกตัวเองพอสมควรอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้ายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ หรือถ้าเรามีความรู้สึกเราไม่มีกระจายแล้ว อันนี้อยู่ที่เราแล้วนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่สามารถจะหลุดหรือห่างจากกันได้ในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าอยู่ใกล้กันแล้ว toxic ห่างกันก่อนก็ได้ แต่ถ้ามีความรู้สึกว่า มันอยู่ห่างกันแล้วมันจะทำให้หลุดกันไปเลยอะ ประคับประคองกันไว้หน่อย แชทหากันหน่อย โทรคุยกันบ้างอะไรเงี้ยนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ยังไงก็ต้องห่าง ไปทำธุระของตัวเองนะฮะ ไพ่แนะนำซิ ธาตุลม ไม่ค่อยสบาย จากในหน้าไพ่ความสัมพันธ์นี้ก็ไม่เรียกว่าความสัมพันธ์ที่สบายดีนะ ก็ดูป่วยๆอยู่ เจ้าชู้ ไพ่ขึ้นมาการันตี ถ้าเจอคนเจ้าชู้คือเจ้าชู้นะ เจอคนเจ้าชู้คือเจ้าชู้ อย่าพยายามแบบว่า แบบไม่ เขาไม่เจ้าชู้ เขาไม่ เราต้องเป็นทนายให้ตัวเอง เราอย่าเป็นทนายแก้ต่างให้เขา เราแก้ต่างให้ตัวเองค่ะ แก้ต่างให้ตัวเองนะ แล้วปัญหา ไม่ต้องสนใจ ในหน้าไพ่บอกเลยว่าในความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกป่วย เจอกับคนเจ้าชู้และอุดมไปด้วยปัญหา ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องสนใจจะดีกว่า คำว่าไม่ต้องสนใจในที่นี้คืออย่าสนใจความสัมพันธ์นี้ ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่าน อะไรเงี้ย ไม่ใช่ไม่สนใจคือไอ้ที่เตือนมาเนี่ยไม่ต้องสนใจ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นดิ เราจะต้องรู้เนาะว่าแบบถ้าเราเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคอะอะไรที่มันรบกวนการฟังก์ชันการใช้ชีวิตประจำวันของเราอะทำให้เราแบบจิตใจล่องลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวภาวะพะวงกินข้าวไม่อร่อยหรือนอนไม่หลับอะไรเงี้ยฟังก์ชันในชีวิตมันเสีย เลี่ยงได้ก็เลี่ยง เนาะประมาณนี้ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุลมครึ่งเดือนหลัง นะคะในเดือนมิถุนายนนะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ